แหลมซีวีเกาะเพิงหูมีข่าวลือว่าแรงงานต่างชาติในโรงงานต่อเรือหลบหนีจำนวนที่เผยออกมาคาดว่าหลักสิบคน
我们的移工是因为今天天气比较好了，要准备出港了，然后才找不到人。他们说昨天晚上同一时间应该是有请计程车，还是有人来接走，应该是有地外去，不然不会一次一次跑那么多人的，将近是要40个，那个太夸张了啦。
ประชาชนในพื้นที่เผยว่าเผิงหูมีทะเลล้อมรอบทั้ง4ด้านมีความต้องการแรงงานต่างชาติสูงไม่กี่ปีที่ผ่านมาผลกระทบจากโควิด -19 ทำให้นำเข้าแรงงานต่างชาติยากปีนี้ก็ไม่ง่ายกว่าจะได้แรงงานต่างชาติเข้ามาสงสัยว่ากรณีหลบหนีเป็นกลุ่มแบบนี้อาจมีเบื้องหลังเป็นขบวนการค้ามนุษย์หลอกให้แรงงานถูกกฎหมายหลบหนีมายังตัวเกาะไต้หวันเพื่อทำงานผิดกฎหมาย
非法的那种厂商有没有？是要加重处罚了，罚的金额要给他加重了。
过去有调查过啦，通常移工失联的原因要再赚取更高的薪资。另外一种原因就是说，可能跟雇主的管理有关系啊，再来就跟他们自己适应工作适应也有一些关系。
แรงงานต่างชาติหลบหนีโดยปกติแล้วจะเกี่ยวข้องกับเงินเดือนความสัมพันธ์กับนายจ้างและการปรับตัวส่วนบุคคลจากสถิติปีนี้ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงตุลาคมที่เผิงหูมีแรงงานต่างชาติหลบหนี 89 รายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับแรงงานและทีมเฉพาะกิจชี้ว่าจำนวนจริงตอนนี้จากแรงงานต่อเรือแห่งหนึ่งเป็นแรงงาน Indonesia 6-7 คนแต่ข่าวลือที่ออกไปมีจำนวนมากกว่านี้ซึ่งยังต้องรอการตรวจสอบเพิ่มเติมเหตุการณ์รถพุ่งชนเวทีหาเสียงเป็นกรณีเมาแล้วขับที่เกิดขึ้นเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาและยังมีอีกหลายกรณีเมาแล้วขับที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนครเกาสงเฉพาะเดือนตุลาคมมีกรณีเมาแล้วขับกว่า 289 คดีปีนี้ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงตุลาคมมีกรณีรวมกันทั้งหมด 9,145 คดีเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว 23% เพื่อยับยั้งการเมาแล้วขับตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมานครเกาสงให้เงินรางวัลแก่ผู้แจ้งเบาะแสกรณีเมาแล้วขับ
民众需主动提供酒驾的时间、地点、车牌号码、车辆的种类、颜色，还有行车的去向。然后检举完之后，由我们员警查获，我们就会依据此办法颁发相关奖励金。
ประชาชนที่พบเห็นกรณีเมาแล้วขับแจ้งตำรวจได้ที่เบอร์ 110 ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเวลาสถานที่ทะเบียนรถและอื่นๆจากนั้นทิ้งชื่อและเบอร์ติดต่อไว้หลังตำรวจเข้าจับกุมแล้วหากเป็นรถจักรยานยนต์จะได้เงินรางวัล 1,000 เหรียญไต้หวันรถยนต์ 3,000 เหรียญไต้หวันตำรวจเตือนรางวัลนี้ไม่สามารถใช้แจ้งกรณีเมาแล้วขับกับเพื่อนหรือครอบครัวได้ เงินรางวัลเป็นแรงจูงใจในการแจ้งเบาะแสแต่เนื่องจากประชาชนทั่วไปยังไม่ทราบข้อมูลนี้จนถึงตอนนี้จึงยังไม่ได้รับการแจ้งเบาะแสแต่สิ้นปีนี้จะมีงานเลี้ยงบริษัทกับครอบครัวซึ่งเป็นช่วงพีคสุดของการเมาแล้วขับตำรวจนอกจากจะสนับสนุนให้ประชาชนแจ้งเบาะแสกรณีเมาแล้วขับแล้วยังขอเตือนผู้ขับขี่อย่าดื่มแล้วขับจะได้ไม่ละเมิดกฎหมาย ช่วงที่ผ่านมาภาคเหนือไต้หวันฝนตกชุกราคาผักจึงผันผวนโดยเฉพาะกะหล่ำปลีที่สัปดาห์ก่อนต้องขายถึงราคาหลักร้อยต่อหัวแต่เนื่องจากอากาศเย็นลงความต้องการเพิ่มขึ้นและกะหล่ำปลีเข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยวตอนนี้ราคาขายส่งต่อกิโลกรัมจึงยังคงไว้ที่ 20 เหรียญไต้หวันเพื่อส่งเสริมการขายเขตเป๋ยกังเมืองยุนลินจึงเก็บกะหล่ำปลีปริมาณ1คันรถบรรทุกออกจำหน่ายในราคาเพียงหัวละ 15 เหรียญไต้หวันดึงดูดผู้บริโภคจำนวนมากให้รีบซื้ออย่างไรก็ตามเนื่องจากเป็นการเก็บเกี่ยวกะหล่ำปลีบนภูเขาและพื้นราบพร้อมกันคุณภาพของกะหล่ำปลีจึงแตกต่างกันไปกองการเกษตรเมืองหยุนหลินเผยว่าปีนี้หยุนหลินมีพื้นที่เพาะปลูกกะหล่ำปลีระยะที่ 2 456 เฮกตาร์เมื่อเทียบกับปีที่แล้วซึ่งมี 380 เฮกตาร์เพิ่มขึ้น 76 เฮกตาร์หลังจากนี้จะคอยจับตาดูสถานการณ์ตลาดจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายเพื่อส่งเสริมให้ผู้บริโภคหันมารับประทานกะหล่ำปลีที่เพาะปลูกในท้องถิ่นให้มากขึ้น ไตรมาสที่ 4 เป็นช่วงพีคของการบริโภคมหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้ากรุงไทเปซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์การแสดงสินค้าไทเปเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์เริ่มแล้วแต่ภายใต้อัตราดอกเบี้ยเฟดที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องค่าเงินไต้หวันที่อ่อนลงแตะ 33 เหรียญไต้หวันก็ทำให้แบรนด์ผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากสหรัฐปรับราคาเพิ่มต่อเนื่องส่วนผู้ประกอบการแบรนด์ญี่ปุ่นก็ยอมรับว่าการจัดโปรโมชั่นในช่วงนี้บางรายการอย่างตู้เย็นต้องเผชิญกับแรงกดดันที่จำเป็นต้องปรับเพิ่มราคา
份商品的话，还是因汇差有一些微幅的调整，调整幅度在1到2%。
นอกจากนี้การที่จีนเพิ่งสั่งห้ามขายก๊าซธรรมชาติทำให้ฤดูหนาวที่ยุโรปต้องเผชิญวิกฤตด้านพลังงานครั้งใหญ่ต่างประเทศได้เริ่มแย่งซื้อเครื่องทำความร้อนไฟฟ้าสมาคมเครื่องใช้ไฟฟ้ากล่าวว่าไต้หวันอาจประสบปัญหาขาดแคลนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้ความอบอุ่นในฤดูหนาวนี้สมาคมประมาณการว่าจากนี้ราคาเครื่องใช้ไฟฟ้าอาจปรับขึ้นมากกว่า 3% มหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าครั้งนี้จึงเป็นโค้งสุดท้ายก่อนปรับเพิ่มราคาดังนั้นประชาชนที่อยากได้ราคาถูกจริงๆต้องเปรียบเทียบหลายยี่ห้อ